ค่ะงั้นเอาอันนี้แล้วกันค่ะขนม
ขนมกล้วยขนมกล้วยสี่จ้ะ
ค่ะไปฝาก เฮ้ยพ่อคะมีนิทรรศการตรงนู้นด้วยอะค่ะเข้าไปดูเถอะค่ะ อ๋อนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงนี่เองอะค่ะพ่อ ดูคนเขาให้ความสนใจเหมือนกันนะคะพ่อ
จ้ะ
พ่อคะคนขายของที่นี่เนี่ยเขาดูมีความสุขกันจังเลยนะคะพ่อ
ก็เขารวมกลุ่มกันผลิตแล้วก็ช่วยกันขายคิดกำไรพอสมควรไม่เอาเปรียบลูกค้า
ค่ะ
นี่แหละการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงที่จะทำให้สังคมไทยเราเนี่ยอยู่ดีมีสุข
อืม
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเรียกสั้นๆว่าสภาพัฒน์เนี่ยเขาถึงได้มีโครงการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับคนทั่วๆไปจะได้นำเอาแนวทางเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะลูก
ค่ะ เอ๊ะแล้วสภาพัฒน์เนี่ยเขามีวิธีที่ทำให้คนเนี่ยหันความสนใจแล้วก็นำหลักความพอเพียงไปใช้ได้ยังไงอะคะพ่อ
เอาอย่างนี้เถอะ เดี๋ยวเรารีบซื้อของที่แม่เขาสั่งแล้วก็กลับบ้านกัน
ค่ะงั้นแม่สั่งนี่เลยค่ะแอปเปิล
เดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วเนี่ยพ่อจะอธิบายให้ฟังนะ
ค่ะ
นี่ หนูลองดูในเว็บไซต์นี่นะ www.sufficiencyeconomy.org ตรงนี้นะดูนะ สภาพัฒน์เนี่ย เขาได้นำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านเนี่ย มาเป็นปรัชญานำทางในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 9 ประเทศชาติเนี่ยจะได้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนประชาชนจะได้อยู่ดีมีสุข โครงการเนี่ยสภาพัฒน์ก็ตั้งใจจะทำถวายในหลวงในปี 2550 ซึ่งพระองค์ท่านจะมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา ไม่เท่านั้นนะลูกเขายังมีการส่งเสริมเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ยังมีงานด้านวิชาการงานวิจัยงานเพิ่มหลักสูตรและการเรียนรู้และยังมีการสอดแทรกเรื่องนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนรวมถึงมีการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจผ่านสื่อต่างๆอย่างแพร่หลายและประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ในรูปแบบต่างๆด้วยนะลูก ทำให้คนทั่วๆไปอย่างหนูอย่างพ่อเนี่ยได้รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราบ้าง และเราจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไร
พ่อคะ
ขา
หนูอยากจะเห็นวันที่สังคมไทยอะค่ะเป็นสังคมพอเพียงอย่างแท้จริงจังเลยอะค่ะพ่อ
โอ้ โหจ้าแม่นักพัฒนาของพ่อ